สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะคะ นี่น้องคนที่ขอว่าเอาแพนเค้กแล้วก็แต่งหน้านะเราจะเอาทีละอย่างนะน้องบอกเอาแค่แพนเค้กก่อนนะ แล้วเราก็กดที่แก้ไขเลย นี่ทุกคนแล้วเราก็ให้ใช้ภาพอันนี้นะ กดผิด เราจะเอาเป็นภาพวงกลมนะทุกคน นี่เลย
มึงแต่งจังใดก็คือได้ตีมึง
เสร็จแล้วน้องคนนี้ขอว่าขอแป้งธรรมดานะทุกคน
บ้าบ่ ก็สร้างอีหลีเหรอดิ คือสิมันใหญ่กูสร้าง โอ้ยมันแมนเลยเหรอรุ่นนี้โอ้ยใหญ่ ใส่ใส่สร้าง นี่สร้างนั่นเสือ
อ้าวทุกคนมันทำยังไงอ่ะ เอ้า
ตอนนี้ผวาหนักเลยนะครับ
โอเค ทุกคนเราทำได้แล้วนะ เราฝึกมานานมากทุกคน คือมีคนมาสั่ง เราดีใจมากทุกคน เอาไอ้หมอนี่ คือเราดีใจมาก คนนี้ขอ ซอส ซอสบลูเบอร์รี่นะทุกคน เราก็จะ บลูเบอร์รี่มันจะจางๆหน่อย เพราะไม่ได้เจอ ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อย โอเค คนนี้ขอแยมรสสตรอเบอร์สตรอเบอร์ แล้วก็จะใส่ไปให้เลยให้จุกจุก จุกจุกไปเลยค่ะ นี่จุกจุก แล้วเราแล้วคนนี้ขอท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งเป็น เอ่อกล้วยนะทุกคน คือเราวาดกล้วยไม่สวยนะ เอาแบบอื่นไปก่อน มันจะไม่ใช่กล้วยอยู่แล้วเนี่ย จะแล้วทุกคน ต่อไป เราคิดให้ราคาถูกๆแล้วกัน สิบห้าบาท นี่ต่อไปเราก็จะลบนะทุกคน เพื่อไว้ทำอีกนะ คิดนะทุกคนต่อไปเราจะไปทำ อันใหม่นะ แต่เราต้องขอลบก่อน แล้วก็จะเลือกเป็นรูปอันนี้เลย แล้วก็จะกดที่แก้ไขนะทุกคน นี่ทุกคน เดี๋ยวเราขอปรับปุ่มก่อนนะทุกคน ได้แล้วทุกคน ต่อเราก็จะทาโลชั่นก่อนนะ โอ้ย ใส่แค่นี้ก็พอ มันเปลือง เบอร์นะคะทุกคน ก็จะเลือกเป็นเบอร์เลย โอเคเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาลงผิว ผิวนะทุกคน นี่ผิว
มีไหมเนาะมีตังค์ไปใส่กินไหมเนาะเนี่ย
โอ้ยเบลเลยยี่สิบแล้วทุกคน
เออมีไหมเนาะมีไหม
ใครอยากทำตามเราก็ทำได้นะ
No เออเออมีมี No เดี๋ยวเอาเนี่ยไปใส่ยาก่อนไป
อันนี้เราก็จะระบายไม่เนียนนะ
ไป
โอเคเนียนแล้วทุกคน
เดี๋ยวมันอยู่ภาษากันด้วยดีกว่าอีนี่อีกอ่านี่
นี่ ไปนี้ ไปนี้
นี่ยังหนูก็ทำไมซับไปหนูก็ซับอะไร
ไม่รู้
เออใส่ยะเด้อมันเก่งแต่ว่าเฮ้ยด้วยโอ้ยมันเก่ง
เดี๋ยวเราจะ
แหม
ทาตาเป็นสีนี้
มันเก่งมันเก่ง
เฮ้ย เดี๋ยวทารองพื้นก่อน
นี่นี่นี่ลูกนี่นี่นี่ได้
ใช้รองพื้นสิ เขาเรียกว่าอายไลเนอร์
อืมแหม
อายไลเนอร์กรีดตา
มันเก่งสุดๆเลยแหมด้วย
เฮ้ย มันเส้นเล็ก
อันนี้ไปใส่ด้วยมันแตกแล้ว
จิดมันยาวเกิน เราจะให้มันเล็กๆ
เนี่ยนั่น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 เนี่ยเนี่ยเออขยะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย
เห็นน้องทำไหม
มีเห็นตาบอด
เออ
อันนี้เราจะทำข้างเดียวก่อน
เออ
เพราะขี้เกียจ
นี่สองอันนี้ไปใส่ยากเลย
โอเคเสร็จแล้ว แล้วก็จะ
นี่นี่นี่
มึงจะเอาไว้เล่นมึงจะเอาไว้เล่น
เออกรีดผิด
เนี่ยตบมือหน่อย
เดี๋ยวเราโอเค
เดี๋ยวเตะขาไปแต่ละหัน
นี่ทุกคน ต่อไปเราจะไปกรีดใต้ตา
เออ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 
ใต้ตานะทุกคน ใต้ตา อันนี้ใต้ตานะ โอเคเสร็จแล้วใต้ตา คุณลูกค้าต้องหลับตานะ
อ้าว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 
โอเคเสร็จแล้วกรีดตา นี่ทุกคนสวยมากเหมือนตาแดง เหมือนในคลิป สวยนะ สวยอยู่นะ แล้วก็จะมาทำดั้งให้ลูกค้ากันนะคะทุกคน
นั่น
โอ้
ไม่เจ็บไม่เอาไม่ทิ้งอะไรไปเล่นของเล่น
แล้วก็จะมากรีดจมูกให้ลูกค้านะคะ
ของเล่น
เหม็น
โนโนของเล่นของเล่นมามาอันนี้ไปเล่น
ยายพี่โอ้ยเหม็นยาย
นี่คนเนียนมาก ทำดั้งใหม่ คุณลูกค้าทำดั้งใหม่
เนี่ย เอาไว้เล่นเอาไว้เล่น
นี่เราก็จะ เราก็จะทำเร็วนะนะเพราะรีบ อาบน้ำแล้วด้วยอุ้ย Lip Love Potion ยังมีอีกเหรอ เราจะเอาลิปสีแดงนะทุกคนแดงจีจาด นี่เราก็จะรีบหน่อยนะ เราก็ต้องมาแต่งคอให้ขาวๆว้าย อ้าว โอ้ยอย่ามายุ่งดิ นี่ทุกคนเราเอาเป็นเบอร์นะ มันยังไม่แดงพออ่ะ เดี๋ยวเราเอาแดงนี้ดีกว่า แดงไม่พอจ้ะ ต้องเติมชั้นสอง นี่ แดงพอยัง นี่ทุกคนสวยมาก ต่อไปเราก็จะมาทำคอให้ขาว
มาหลายโลกัน
โดยจะใช้พับ มันคือพับนะทุกคนไม่ใช่อะไร มันคือพับนั่นเอง เดี๋ยว นี่แต่งคอไปเลย
ดูใช้มาเนี่ย เฮ้ย ยินนะ ยินนะ นะ
นี่ทุกคนแต่งพับ เหมือนกระสือเลยอะ เราก็จะมาใส่พับตรงนี้ เพื่อรองพื้นนะทุกคน แล้วก็จะใช้เป็นเบอร์ เฮ้ยมันยังสวยไม่พอ
เอามาว้าไว้กอกนะ
มันยังสวยไม่พอ
ไปทิ้งทำไม เอามาเอาฝามานะ
อุ้ยเดี๋ยว
ทิ้งเลยแหละเอาขวดมันอ่ะทิ้งเลย
เหมือนลิปเลิฟโพชั่นเลยอะ
ก็เอาขวดไหมดีกว่า มันเป็นขาบเหลืองหมดละ เนี่ยแหละ
เสร็จแล้ว บ๊ายบาย
เฮ้ยไป
แค่นี้แหละ